สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์อีกครั้งนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้สำหรับคนลัคนาราศีเมถุนดาวพฤหัสที่โคจรเดินหน้าถอยหลังนั้นกลับมาเดินเป็นปกติในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาและในเดือนพฤศจิกาครับพฤหัสจะย้ายออกจากภพมรณะสักทีมันทำให้เรื่องความรักและการงานนั้นกลับมาแฮปปี้ดูดีขึ้นกว่าเดิมเป็นกองเลยแต่นะครับดาวอื่นนั้นก็ยังนะครับทำมุมไม่ดีอยู่เพราะฉะนั้นเรื่องสุขภาพของพี่เมถุนยังไงเสียก็ยังต้องระวังอยู่ดีนะครับและดาวมรณะเอ้ยขอโทษดาวมฤตยูก็โคจรถอยหลังอยู่ในนะครับภพลาภะด้วยมันทำให้นะครับอะไรต่างๆนั้นช้าไม่ได้ดั่งใจทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าในแต่ละวันในแต่ละเรื่องแต่ละราวนั้นจะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับช่วงนี้สนับสนุนโดยนะครับห้างทองทองใบหนึ่งสาขาพระประแดงเป็นห้างทองที่เปิดมากว่า สี่สิบ ปีครับขายทั้งทองรูปพรรณและทองแท่งนะครับสามารถเข้าไปชมเพจ Facebook ของห้างทองทองใบหนึ่งสาขาพระประแดงได้นะครับเบอร์โทรของร้านครับ ศูนย์ สอง สี่ หก สาม หนึ่ง สี่ ห้า สาม ครับก็ฝากไว้ด้วยกับนะครับห้างทองทองใบหนึ่งสาขาพระประแดงมาดูด้านจิตใจกันนะครับช่วงนี้จะค่อนข้างวุ่นวายไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองมีอะไรให้คิดต้องทำเยอะนะครับถ้าฟุ้งซ่านมากแนะนำให้สวดมนต์ฟังเทศน์ฟังธรรมหรือนั่งสมาธินะครับเพราะดาวเกตที่โคจรมานะครับทับตัวมันทำให้ค่อนข้างวุ่นวายมากแต่นะครับช่วงที่ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ การตัดสินใจคือในช่วงวันที่ดาวเกตนั้นเสวยนะครับตรียางเสาติดพิษเขี้ยวสุกรและเพชฌฆาตเลิกครับคือในช่วงวันที่ห้านะครับเวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับอ๋อนะครับจนถึงนะครับวันที่สิบแปด นะครับห้าถึงสิบแปดนะเป็นช่วงที่ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นนะให้ระวังว่าจะหงุดหงิดง่ายฟุ้งซ่านบางที อยู่บ้านกลับถึงบ้านปลอดภัยแล้วไม่มีปัญหา เกิดมีไอเดียเฮ้ยอยากออกจากบ้านตอนกลางคืนออกไปประสบอุบัติเหตุรถชนรถเฉี่ยวอะไรอย่างนั้นเป็นต้นเพราะฉะนั้นนะครับช่วงนี้นะครับห้อยพระแขวนพระสวดมนต์ให้เยอะเป็นพิเศษนะครับทีนี้มาดูดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวบ้างนะครับปรากฏว่าดาวพุธนั้นโคจรเข้าไปอยู่ในภพปุตตะปุตตะแปลว่าการเริ่มต้นใหม่เพราะฉะนั้นนะครับช่วงนี้คนลัคนาราศีเมถุนก็จะมีเกณฑ์อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือเอาเงินเก็บของตัวเองนั้นไปลงทุนอะไรเล็กๆน้อยๆหรือไปทำร่วมหุ้นร่วมทุนกับคนรักหรือคู่ครองหรือเพื่อนฝูงอะไรลักษณะนั้นช่วงนี้ก็จะเต็มไปด้วยนะครับการศึกษาอะไรใหม่ๆมีการ เดินทางไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศแล้วก็นะครับมีการเรียนอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วก็ได้เจอเพื่อนใหม่ๆมีการติดต่อได้ออกไปสังคมอะไรใหม่ๆในช่วงดังกล่าวด้วยนะครับสำหรับเมถุนแล้วดูแล้วนะครับน่าจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาและ ด้วยความที่วันที่แปดพฤศจิกาครับ ดาวพฤหัสนั้นย้ายออกจากภพมรณะนะครับและก็ตรีโกณกับตัวท่านเพราะฉะนั้นนะครับดูแล้วท่านเนี่ยจะชีพจรลงเท้าครับไปนู่นมานี่ไม่หยุดเลยและนะครับ ในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบเจ็ดนั้นดาวพุธอยู่ในภพนี้เรามาดูกันสิครับว่าช่วงไหนเป็นอย่างไรบ้างนะครับช่วงแรกในวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สองดาวพุธนั้นเสวยวรโคตมะนวางนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงดังกล่าวมันก็เลยทำให้นะครับการตัดสินใจอะไรนั้นค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นถ้าจะนัดเจอพูดคุยเจรจาอะไรกับใครนะครับก็แนะนำให้เป็นช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สองเวลาตีห้า หลังจากนั้นนะครับ นะครับดาวก็ดีเรื่อยมาแล้วก็จะมีเพศตรงข้ามเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือในช่วงวันที่สี่เวลาตีสี่จนถึงวันที่หกเวลาตีสามและกลับกันครับหลังจากวันที่หกเวลาตีสามไปจนถึงวันที่สิบสองเวลาตีสองช่วงนี้ระวังเพศตรงข้ามเอาเรื่องเดือดร้อนมาให้หรือทำให้เสียใจทำให้ลำบากใจเพราะฉะนั้นการเจรจาพูดคุยอะไรเกี่ยวกับเพศตรงข้ามหรือต้องไปติดต่อไม่ควรนัดในช่วงวันที่หกจนถึงสิบสองและหลังจากสิบสองจนถึงสิบเจ็ดดาวใจของท่านได้เพชฌฆาตฤกษ์ก็จะค่อนข้างมีความเป็นตัวของตัวเองตัดสินใจอะไรแล้วไม่เปลี่ยนใจนะครับแล้วก็ดาวพุธนั้นเดินค่อนข้างไวเพราะฉะนั้นการตัดสินใจอะไรก็จะปุ๊บปั๊บรวดเร็วครับ และก็ย้ายราศีครับ มีเกมีดาวย้ายราศีและย้ายพร้อมกับดาวอาทิตย์นะครับอยู่ในภพอริตรงนี้นะครับแม้ว่ามันจะอยู่ในภพอริแต่มันได้เกณฑ์กับดาวราหูที่มันอยู่ในภพวินาศเพราะฉะนั้นชีพจรลงเท้าอยู่แล้วครับจะต้องไปแก้ปัญหาให้ผู้หลักผู้ใหญ่เป็นตัวแทนนายหน้าค่อนข้างเยอะและนะครับถ้าท่านมีเกณฑ์ที่จะสอบเพื่อชิงทุนไปเรียนเมืองนอกชิงทุนเพื่อไปทำงานต่างประเทศหรือมีการสอบคัดเลือกเพื่อนะครับจะได้ไปศึกษาไปเรียนหรือไปทำงานต่างประเทศช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดีมากๆแนะนำให้สมัครสอบหรือนะครับทดสอบช่วงนี้อาจารย์ออกคลิปตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเพราะฉะนั้นอันนี้พฤศจิกาอ่านหนังสือไว้และพยายามสอบให้ได้ช่วงนี้นะครับจะมีเกณฑ์สอบได้แล้วก็ไปได้อย่างที่ต้องการเยอะแล้วก็สูงมากๆเลยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับและ ด้วยความที่ดาวพุธนั้นอยู่ในภพอริแล้วก็ทับแบบนี้อย่าพูดอะไรที่มันไม่ได้คิดอย่าพูดเร็วจนเกินไปอาจจะก่อปัญหาหรือสร้างปัญหาให้กับผู้ใหญ่ที่ไปติดต่อด้วยต้องระวังตรงนี้เยอะๆหน่อยเพราะทั้งดาวพันธุและสุภะนั้นแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่คือผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าเราพอมันเข้ามาอยู่ในภพอริแล้วถ้าเราไปพูดอะไรที่ผิดหูอาจจะเป็นปมทำให้การงานของท่านนั้นสะดุดหรือมีการเปลี่ยนงานหรือโดนย้ายงานหรือโดนไล่ออกจากงานในช่วงหลังจากนี้ก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นต้องระวังพอสมควรนะครับแต่ถามว่าเรื่องดีก็มีไหมมีเรื่องไม่ดีก็อยากให้ระวังไว้ทีนี้นะครับในช่วงดังกล่าวนะครับมันจะมีจุดเล็กๆอยู่จุดหนึ่งคือเสวยราชาฤกษ์เพราะฉะนั้นนะครับถ้าท่านจะไปสอบแข่งขันนะครับหรือนะครับทำการทดสอบหรือนัดเคลียร์ปัญหาเจรจาอะไรต่างๆช่วงวันที่นะครับ สิบเก้า เวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น.ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก เวลาเที่ยงคืนช่วงนี้ดีมากๆเลยครับเพราะเสวยราชาฤกษ์ถ้าไปสอบไปคุยเจรจาอะไรก็จะสำเร็จมีความสำเร็จเข้ามาดีครับเลยไปกว่านั้นนะครับเข้าสมโนฤกษ์นะครับช่วงนี้ให้เลยครับสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็ทำบุญทำทานสักนิดนึงครับอุปสรรคปัญหาก็จะเบาหรือหมดไปครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองกันบ้างนะครับดาวการเงินนั้นเป็นดาวจันทร์นะครับดาวจันทร์นั้น เดินไวมากมาดูนะครับว่าในช่วงแต่ละช่วงแต่ละเวลาของเดือนนั้นการเงินของคนลัคนาราศีเมถุนเป็นยังไงกันบ้างนะครับช่วงนี้สนับสนุนโดยร้านสวีทซิสเตอร์ครับเป็นร้านขายของออนไลน์ครับขายทั้งอุปกรณ์ทำเบเกอรี่และวัตถุดิบทำเบเกอรี่มีทั้งเพจ Facebook ขายทั้งใน Shopee แล้วก็ Lazada นะครับและตอนนี้ ขายเกี่ยวกับสมุนไพรนะครับเกี่ยวกับโควิดด้วยพวกกระชายพวกฟ้าทลายโจรนะครับใครสนใจก็เข้าไปดูได้นะครับหรือทักไลน์ไปได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า หก สี่ สาม หก สาม สอง เก้า นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับร้าน Sweet Sister ครับ วันที่หนึ่ง เวลา หกโมงเช้าจนถึงวันที่หนึ่งเวลา สิบสี่จุดสองสาม ช่วงนี้ดีครับดาวจันทร์ได้ราชาโชคเพราะฉะนั้นช่วงนี้หาเงินง่ายได้เงินหลายทางครับหลังจากนั้นนะครับวันที่นะครับหนึ่งจนถึงวันที่สามเวลา สิบเก้าจุดสามสี่ ช่วงนี้นะครับมีเกณฑ์มีโชคแบบไม่คาดฝันนะครับมีเกณฑ์หาเงินได้จากคนที่นะครับเขาไม่ทำงานแล้วยื่นงานมาให้หรือนะครับเอาลาภผลมาให้หรือบางทีงานเขาล้นมือเขาทำไม่ได้เราก็ไปของานเขาเขาจะได้งานมาหรือว่ามีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนแล้วด้วยความที่ดาวจันทร์มันทับกับดาวตัวท่านเพราะฉะนั้นตัวท่านนั่นแหละจะเป็นตัวอะไรครับตัวโชคลาภสำหรับตัวเองเพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าพูดคำหยาบนะครับหลังจากนั้นนะครับดาวการเงินโคจรเข้ามาอยู่ในภพอริในวันที่สามจนถึงวันที่ห้าเวลา ยี่สิบสาม จุดศูนย์หนึ่ง ช่วงนี้นะครับดาวการเงินมันได้นิดแต่ตรงนี้อย่าไปดูถูกครับเพราะราหูกับจันทร์นั้นมันเป็นอุดสลับเรือนกันเพราะฉะนั้นเงินที่เข้ามามันจะเป็นเงินที่จะต่อยอดให้ได้เงินก้อนใหญ่ในระยะยาวได้เพราะฉะนั้นอย่าปฏิเสธรายได้ที่เข้ามาในช่วงนี้เด็ดขาด หลังจากนั้นนะครับในช่วงวันที่ห้าจนถึงวันที่แปดเวลาตีหนึ่งสามสิบห้าช่วงนี้นะครับจะมีเกณฑ์มีโชคไม่คาดฝันมีทั้งรายได้หลักและรายได้เสริมดีและก็จะมีเกณฑ์เจอคนถูกใจในช่วงดังกล่าวด้วยเพราะมันโคจรเป็นคู่ชู้อยู่ในภพปัตตนิแสดงว่าจะเจอคนที่ค่อนข้างเซ็กแอปเพียวครับหลังจากนั้นนะครับดาวพฤหัสย้ายตั้งแต่วันที่แปดแล้วนะครับวันที่แปดจนถึงวันที่สิบเวลาตีสี่สี่นาทีช่วงนี้การเงินไม่ดีครับอย่าเอาเงินออกจากบ้านเยอะครับเพราะดาวการเงินตกภพมรณะและมีเกณฑ์ของหายสูญหายหรือเสียหายในช่วงดังกล่าวครับหลังจากนั้นวันที่สิบจนถึงวันที่สิบสองเวลา เจ็ดโมงเช้ายี่สิบเก้านาทีช่วงนี้นะครับการเงินดีครับจะมีผู้ใหญ่หยิบยื่นโอกาสทางการเงินมาให้หรือเจอคนถูกใจหรือนะครับได้เงินแบบงงๆเหมือนกับเขาเอาชื่อเราไปด้วยเวลาปันผลมาเราก็ได้ปันผลด้วยตรงนั้นโดยไม่ต้องทำอะไรเลยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ต่อมาในช่วงวันที่สิบสองจนถึงวันที่สิบสี่เวลาเที่ยงยี่สิบแปดช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีครับแต่ไม่ควรลงทุนครับการเงินถือว่ามีเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับแต่อย่าเพิ่งลงทุนทำอะไรในช่วงดังกล่าวมีอะไรทำไปก่อนครับแต่ได้เงินอย่างแน่นอนสบายใจได้ครับ หลังจากนั้นวันที่สิบสี่จนถึงวันที่สิบหกเวลา สิบเก้าจุดห้าห้า ช่วงนี้ดาวการเงินโคจรอยู่ในภพลาภะเป็นช่วงหาเงินง่ายได้เงินไม่ยากแต่จะมีอุปสรรคให้หงุดหงิดสักเล็กน้อยเพราะดาวมฤตยูนั้นโคจรถอยหลังและจันทร์ได้ตำแหน่งมหาจักรเพราะฉะนั้นนะครับถ้านะครับใจเย็นคิดปัญหาสักหน่อยนะครับดูแล้วได้เงินตามที่ต้องการแน่นอนครับ หลังจากนั้นนะครับวันที่สิบหกจนถึงวันที่สิบเก้าเวลาตีห้าสามสิบหกดาวจันทร์โคจรอยู่ในภพวินาศนะครับช่วงนี้ดูว่านะครับจะได้เงินแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเป็นเงินที่ไม่เสียภาษีหรือเป็นเงินลับๆได้มาจากการงานหรือมีผู้ใหญ่นะครับไหว้วานให้ทำงานที่นะครับบอกใครไม่ได้แต่รายได้ดีครับให้รับไว้ หลังจากนั้นนะครับดาวการเงินโคจรไม่ทับตัวนะครับไม่ได้เงินช่วงนี้ก็ไม่รู้จะได้ช่วงไหนแล้วครับตั้งแต่วันที่สิบเก้าจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเวลา สิบหกจุดห้าสี่ นะครับเป็นเรียกว่าดีอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องการเงินครับหลังจากนั้นดาวจันทร์โคจรเข้าไปอยู่ในบ้านตัวเองครับวันที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบสี่เวลาตีสี่ยี่สิบสามนะครับดาวจันทร์เข้าเป็นเกษตรแสดงว่าจะมีรายได้เข้ามานะครับจากรายได้ของคนอื่นหรือแก้แก้ปัญหาให้คนอื่นช่วงนี้รับอย่างเดียวอย่าได้ลงทุนนะครับเพราะจันทร์กับราหูนั้นโยกกันถ้าลงทุนมีสิทธิ์โดนโกงและก็ไม่ได้ตามที่ต้องการครับ หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบสี่ จนถึงวันที่ ยี่สิบหก เวลา สิบสี่จุดสองห้า ช่วงนี้ได้มาจากการเจรจาพูดคุยนะครับดูแล้วก็เป็นช่วงที่ดีสำหรับการนะครับได้เงินได้ทองอยู่เพราะฉะนั้นถ้าจะนัดเจรจาเกี่ยวกับเรื่องสินค้าราคาเกี่ยวกับเรื่องเงินเดือนนัดวันนี้ครับดีเป็นพิเศษครับหลังจากนั้นนะครับวันที่ ยี่สิบหก จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด เวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ ดาวจันทร์โคจรได้ตำแหน่งราชาโชคเป็นช่วงที่หาเงินง่ายได้เงินไม่เยอะแต่อาจจะต้องเทคนะครับออเดอร์ให้เยอะกว่าที่เคยทำสักนิดนึงเรียกว่าคิดการใหญ่ขายที่ขายเป็นล็อตๆขายเป็นตันๆอะไรเงี้ยนะครับจะขายได้หลังจากนั้นนะครับวันที่นะครับยี่สิบแปดจนถึงวันที่หนึ่งเวลาตีสามสามสิบเอ็ดนะครับดาวจันทร์โคจรอยู่ในภพปุตตะอีกครั้งแสดงว่าช่วงนี้จะเป็นรายได้ใหม่ๆรายได้ที่นะครับไม่เคยทำมาก่อนอะไรลักษณะนั้นแล้วก็ดูแล้วรายได้ที่เข้ามาเนี่ยจะได้เพราะตัวท่านนั้นน่ารักคือได้รับความเมตตาจากคนอื่นเอามาให้นะครับก็ดูแล้วการเงินช่วงนี้ดีกว่าไม่ดีนะดีกับไม่ดีนั้นเรื่องดีมีเยอะกว่าครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันบ้างนะครับเรื่องสุขภาพสนับสนุนโดยน้ำตาลมะพร้าวนะครับโคโค่ฮาร์ทเป็นน้ำตาลจากดอกมะพร้าวน้ำหอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนน้ำตาลจากดอกมะพร้าวน้ำหอมโอมานั้นจะผสมน้ำตาลอ้อยสักเล็กน้อยเพื่อให้ราคามันถูกลงมาแต่รสชาติและความหอมหวานนั้นยังคงอยู่ถ้าอยากได้พรีเมียมเลือกโคโค่ฮาร์ทครับแต่อยากได้รสชาติดีราคาไม่แพงก็น้ำตาลจากดอกมะพร้าวน้ำหอมโอมาครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับ ศูนย์ แปด หก แปด เก้า สาม หก หก สอง สอง นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับโคโค่ฮัทแล้วก็โอมาครับเจ้าของเดียวกันซื้อเจ้าไหนก็ได้นะครับแต่ตอนนี้โคโค่ฮัทมีขายแล้วในเดอะมอลล์ทุกสาขาครับ มาดูเกี่ยวกับด้านสุขภาพนะครับยังเป็นอะไรที่น่าเป็นห่วงวิตกกังวลสูงใช้คำว่าสูงเลยนะครับเพราะหนึ่งดาวเสาร์ที่กลับมาเดินดีก็จริงแต่เสาร์นั้นยังเสวยตรียางที่ไม่ดีคือตรียางเสาร์แล้วก็โจโลเลิกเพราะฉะนั้นอุบัติเหตุมันจะเกิดแบบนะครับหนึ่งโดนลอบทำร้ายโจรขึ้นบ้านนะครับเกิดจากความเผลอเลอเล็กๆน้อยๆแล้วทำให้มันเกิดใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าลัดวงจรสายไฟ นะครับเป็นพิเศษเพราะมันได้เกณฑ์กับดาวมฤตยูที่โคจรถอยหลังและมฤตยูนั้นอยู่ในธาตุไฟแสดงว่าถ้ามันจะมีเหตุเกิดขึ้นมันจะเกิดประกายไฟความร้อนระเบิดหรือว่าไฟช็อตไฟฟ้าลัดวงจรหรือมีการเผาไหม้เกิดขึ้นก็ให้ระวังตรงนี้เป็นพิเศษนะครับรวมไปถึงระวังหนูกัดสายไฟขาดรถสตาร์ทไม่ติดไปจอดรถไว้เปิดมาเจอรังหนูแม่ลูกอ่อนทำรังอยู่ในตัวรถตัวเองอะไร ลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดแบบเรื่องที่ไม่คาดคิดเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับเมถุนปีนี้กับปีหน้านะครับซื้อประกันล่วงหน้าได้เลยครับจะได้เบิกเคลมประกันไม่มากก็น้อยนะครับแต่ให้ระวังหน่อยและในช่วงแรกนะครับด้วยความที่พฤหัสกับ เสาร์นะครับมันอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่แปดให้ระวังแขนมือข้อเท้าฝ่าเท้านะครับเป็นหลัก ให้ระวังตรงนี้นะครับก็จะเกิดจากความเผลอเลอหรือเกิดจากเรื่องไม่เป็นเรื่องเช่นนะครับเคยเดินขึ้นเดินลงบันไดตรงนี้ทุกวันไม่มีอะไร อยู่ไม่อยู่เกิดไปเหยียบนะครับ มีคนทำน้ำมันหรือโฟมล้างหน้าตกอะไรเงี้ยลื่น นะครับข้อเท้าพลิกอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ระวังตรงนี้เป็นหลักและหลังจากนั้นครับในวันที่แปดดาวพฤหัสก็จะย้ายออกจากภพมรณะเข้าไปอยู่ในภพสุภะและแล้วก็ดาวเสาร์นั้นอยู่ดวงเดียวแต่ด้วยความที่มันอยู่ในราศีแม่ธาตุเพราะฉะนั้นจะต้องระวังเกี่ยวกับการเดินทางไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานเรือหรือเดินเท้าเปล่าหรืออะไรสักอย่างนะครับให้ระวังให้หมดเลยเพราะฉะนั้นดูตามนี้ไปไหนมาไหนนะครับใส่รองเท้าที่กระชับหุ้มข้อนะครับ จะได้อะไรครับเวลามีปัญหาเนี่ยก็จะได้ไม่เจ็บหนักหรือไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับเพราะดาวเสาร์นั้นเกี่ยวกับเรื่องเส้นเอ็นขาเข่าและนะครับในส่วนของคนที่เป็นความดันอยู่แล้วต้องระวังเยอะๆหน่อยนะครับเพราะในส่วนของมฤตยูที่ถอยหลังนั้นมันไปถอยหลังอยู่ในราศีเมษราศีเมษก็คือเกี่ยวกับเรื่องสมองนั่นเองเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับถ้าใครลดน้ำหนักอยู่อยากให้ทานไข่นะครับจะได้บำรุงสมองเพราะว่าไขมันของคนเรานั้นมันเป็นนะครับมันก็คือมันสมองนั่นเองนะครับทานไข่แล้วก็จะช่วยให้เรื่องความจำนั้นดีขึ้นแล้วก็ด้วยความที่มฤตยูกับราหูมันถึงการแสดงว่ามันจะมีเกณฑ์อะไรครับความดันกำเริบในช่วงดังกล่าวอาจจะเพราะว่าตัวท่านนั้นเครียดแล้วก็ไปตกภพอ่าขอโทษนะครับตัวท่านนั้นมีดาวเกตนะครับทับตัวด้วยมันจะทำให้เครียดแล้วก็คิดหลายอย่างวุ่นวายมากก็อยากให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องความดันด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการงานกันนะครับช่วงนี้สนับสนุนโดยไก่ทอด Red Hat นะครับเป็นไก่ทอดที่ได้แรงบันดาลใจมาจากนะครับการไปเรียนที่อเมริกาแล้วก็เอาสูตรนั้นมาปรับเป็นของคนไทยไก่อร่อยมากๆเลยถามว่าทำไมอร่อยอาจารย์ยักษ์ทานแล้วเป็นไก่ที่เลี้ยงตามธรรมชาติก็คือไม่มีสารเร่งโตไม่มีสารเร่งเนื้อแดงเป็นไก่ธรรมชาติเพราะนั้นรสชาติของเนื้อนั้นจะอร่อย มากๆเลยนะครับสามารถเข้าไปดูโปรโมชั่นหรือราคาของสินค้าได้ที่นะครับ Google หรือ Facebook ก็ได้นะครับพิมพ์คำว่า Red ที่แปลว่าแดงนะครับ Hat แปลว่าหมวก Red Hat Thailand พิมพ์สามคำนี้นะครับสะกดง่ายๆเลย Red Hat Thailand เข้าไปจะเจอเพจ Facebook แล้วก็จะเจออะไรครับช่องทางสินค้าโปรโมชั่นนะครับสามารถไปนั่งทานที่ร้านหรือสามารถสั่งกลับมากินที่บ้านก็ได้นะครับมีสองสาขาคือหนึ่งที่สาทรซอยสองแล้วก็ นะครับที่ห้างมิกชั้นหนึ่งตรงจตุจักรนะครับลองแวะเข้าไปรับชมรับทานดูนะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ หก สาม แปด หนึ่ง แปด แปด สาม สาม สามครับอ่ะ มาด้วยเรื่องนะครับการงานก่อนบอกเลยครับสำหรับใครที่อยากย้ายงานไม่แนะนำ เพราะดาวพฤหัสนั้นกว่าจะเสวยฤกษ์ที่ดีจะกว่าจะเสวยตรียางที่ดีนั้น มันจะต้องรอถึงเดือนกุมภาปีหกห้าในช่วงนี้เหมาะสำหรับคนหางานเท่านั้นส่วนคนที่อยากย้ายงานเปลี่ยนงานรอหน่อยครับไหนๆเป็นพนักงานแล้วถ้าอยากย้ายก็รับโบนัสซะก่อนรับโบนัสเสร็จแล้วค่อยย้ายที่ทำงานแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้ช่วงแรกมันจะมีเกณฑ์คิดจะลาออกจากงานย้ายงานค่อนข้างสูงเพราะดาวการงานนั้นไปตก ภพมรณะและเสวยเทสาตรีฤกษ์มันก็อะไรครับอยากย้ายไม่อยากอยู่แต่อาจารย์มองว่านะครับเสาร์มันก็ไม่ค่อยดีพฤหัสมันก็ไม่ค่อยดีไปแล้วมันก็จะมีแต่เรื่องไม่ดีเพราะฉะนั้นแนะนำให้อยู่ก่อนนะครับหลังจากวันที่แปดไปดาวพฤหัสก็ย้ายเข้ามาอยู่ในภพสุภะแสดงว่ามันจะเป็นงานที่ต้องติดต่อพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นตัวแทนเป็นนายหน้าเป็นอะไรลักษณะนั้น แต่นะครับดูตามนี้ถ้าเขาดึงไปแล้วให้ตำแหน่งค่อยไปแต่ถ้าไปแล้วให้ไปช่วยเขาโดยตัวเรานั้นไม่ได้มีตำแหน่งอะไรเลยอาจารย์ไม่อยากจะให้ไปเท่าไหร่เพราะนะครับด้วยความที่ดาวสุภะนั้นมันอยู่ในภพวินาศแสดงว่าตัวเขานั้นก็พร้อมที่จะย้ายไปเช่นเขารับเราเข้าทำงานแล้วทำกับเราไปได้แป๊บเดียวสามเดือนมันย้ายหนีเราเราย้ายมาแล้วกลับที่เก่าก็ไม่ค่อยได้เพราะคนเก่าที่เก่าเขาเอาคนใหม่มาแทนเราอะไรลักษณะนั้นเพราะจริงๆแล้วอาจารย์ก็เลยไม่อยากให้ไปเท่าไหร่แต่ถ้าใครตกงานนะครับจะนะครับในช่วงแรกจะเป็นงานนะครับเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับด้านสุขภาพเกี่ยวกับเครื่องยนต์กลไกหรือเครื่องมืออินเทอร์เน็ตโซเชียลนะครับในช่วงหนึ่งถึงแปด และนะครับหลังจากนั้นวันที่แปดจนถึงสิ้นเดือนดาวนั้นจะเสวยเทสาตรีฤกษ์พอเสวยเทสาตรีฤกษ์มันก็ทำให้นะครับจะเป็นงานที่ต้องเดินทางย้ายบ้านย้ายที่ทำงานอาจารย์ยิ่งไม่แนะนำใหญ่เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้า ใครที่พอมีเงินเก็บอยู่อยากให้เลยครับรอก่อนอย่าเพิ่งย้ายไปเพราะว่าไปแล้วมันอาจจะเจองานไม่ตรงปกงานไม่ดีงานมีปัญหาเยอะอะไรลักษณะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าให้อยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆก่อนรอธันวามกราไปก่อนอะไรลักษณะนั้นดีกว่าแต่ว่าถ้าบอกว่าอุ้ยเงินจะกินเดือนหน้าเนี่ยไม่มีแล้วอยู่เนี่ยเดือนนี้เดือนเดียวเนี่ยมันจะเป็นงานที่ทำเป็นจ็อบๆดีกว่านะครับเพราะในช่วงแรกเนี่ยมันก็จะมีดาวอยู่ในภพปุตตะเยอะแสดงว่าจะมีเป็นรายได้เสริมทำแล้วจบไปทำเป็นจ็อบๆอะไรลักษณะนั้นมันจะมีเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับดูแล้วจะดีกว่าในส่วนของงานหลักหรืองานประจำเพราะว่าอยู่ในภพปุตตะเนี่ยนะครับมีทั้งอาทิตย์ทั้งพุธทั้งอังคารเป็นลูกจ้างชั่วคราวราชการแต่ว่าไม่ต้องย้ายที่ย้ายทางดีกว่านะครับปกติอาจารย์จะสนับสนุนให้ย้ายใช่ไหมครับแต่ช่วงนี้อาจารย์ไม่แนะนำครับเพราะว่าดาวมันเสวยตรียังสาวกลัวไปแล้วมันจะมีปัญหาอุตส่าห์ย้ายบ้านย้ายถิ่นย้ายไปแล้วปรากฏว่ามันมีปัญหาแล้วก็พอย้ายกลับมาก็เสียเงินเสียทองหลายรอบบางทีโดนยึดมัดจำค่าบ้านด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็ไม่แนะนำเท่าไหร่ ส่วนด้าน เอส เอ็ม อี นะครับการขยายกิจการควรจะเป็นเดือนกุมภาครับเพราะมฤตยูนั้นยังคงโคจรถอยหลังอยู่นะครับลูกค้าที่เข้ามาค่อนข้างมีเงินแต่เรื่องมากนะครับแล้วก็เปลี่ยนใจง่ายเพราะฉะนั้นถ้าเจอลูกค้าจ่ายสดต้องอย่าให้ลูกค้าติดเครดิตหรือมัดจำก็ไม่เอานะครับถ้าจ่ายให้จ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะเกรงว่าลูกค้าจะทิ้งมัดจำแล้วก็ไปเอาที่อื่นนะครับเราก็จะเสียเงินเสียเวลาเสียสุขภาพจิตหลายๆเรื่องหลายๆราวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่ายังคงมีปัญหาอยู่แต่ก็จะไม่หนักช่วงที่ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์นั้นถอยหลังด้วยความที่ดาวมันเดินเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะคุยเร็วจบเร็วได้ไม่ได้รู้เรื่องไม่ต้องมานั่งหวังไม่ต้องมานั่งสร้างวิมานในอากาศหรือไปฝันลมๆแล้งๆเหมือนก่อนหน้านี้นะครับและนะครับเรามาดูอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องความรักครับช่วงนี้สนับสนุนโดยร้านอาหารญี่ปุ่นหมีล่าเริงครับเข้าไป Google หรือ Facebook ก็ได้ครับพิมพ์หมีล่าเริงอาหารญี่ปุ่นเจอแน่นอนครับมีอยู่ร้านเดียวนะครับเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่ถูกสะอาดประหยัดราคามิตรภาพสามารถไปทานที่ร้านก็ได้หรือจะสั่งกลับบ้านก็ได้นะครับมีช่องทาง ขายของออนไลน์ด้วยก็คือใช้ Grab Panda Food อะไรลักษณะนั้นนะครับรสชาติดีอร่อยแล้วก็ราคาเป็นกันเองครับเบอร์โทรของร้านครับ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สี่ ห้า สี่ ห้า เก้า หก ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับร้านอาหารหมีล่าเริงอาหารญี่ปุ่นนะครับพิมพ์หมีล่าเริงอาหารญี่ปุ่นขึ้นแน่นอนครับจะใน Facebook ใน Google ขึ้นแน่เพราะว่ามีอยู่ร้านเดียวที่ชื่อนี้ครับก็หาค่อนข้างง่ายครับฝากไว้ด้วยทีนี้เรามาดูในส่วนของด้านความรักกันก่อนต้องบอกเลยนะครับว่าในช่วงนี้มีดาวศุกร์ นะครับโคจรมาเล็งลัคนา และนะครับดาวพฤหัสก็ย้ายออกจากภพมรณะแล้วเพราะฉะนั้นถ้าสำหรับคนโสดจะมีความรักใหม่ๆเข้ามาอาจารย์ยักษ์แนะนำให้เลยวันที่สิบสามพฤศจิกาไปก่อนถามว่าทำไมแปด ดาวพฤหัสย้ายภพมรณะมีเลยไม่ได้เหรอไม่ได้ครับเพราะว่าศุกร์ยังเสียอยู่ คนที่เข้ามาจะอายุอ่อนกว่าหรือเป็นหน้าใหม่และสวยหน้าตาดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีคนอายุมากกว่ากับเด็กกว่าให้เลือกจีบให้เน้นกินเด็กเลยครับเพราะดาวที่มาจากภพปุตตะนั้นเป็นดาวศุกร์ดาวศุกร์นั้นได้มหาจักรแสดงว่าสวยหน้าตาดีแต่จีบยากใจแข็งนะครับค่อนข้างจะเรื่องมากสักนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้แนะนำคนนี้ครับหลังจากสิบสามพฤศจิกาไปแล้วจะได้คนที่การเงินดีการงานดีแต่ว่าอาจจะชวนปาร์ตี้บ่อยหน่อยไปเที่ยวนิดนึงอะไรเงี้ยชอบเที่ยวไม่ค่อยชอบอยู่บ้านเท่าไหร่แต่ว่าหาเงินค่อนข้างเก่งแล้วก็นะครับดูแล้วค่อนข้าง happy แต่ว่านะครับด้วยความที่เดี๋ยวมันจะมีดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธโคจรย้ายเข้าไปอยู่ในภพอริมันก็เลยจะทำให้นะครับจะเป็นคนค่อนข้างปากร้ายหน่อยเพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่วันที่สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สี่วันเท่านั้นที่เป็นวันดีที่สุดสำหรับความรักสำหรับคนที่มีไม่เคยมีใครหรือสำหรับคนโสดแต่พอเลยวันที่สิบเจ็ดไปแล้วนะครับ จะได้คนที่คบกันแบบไม่เปิดเผยปากค่อนข้างร้ายแต่ว่าการเงินการทองนั้นยังดีอยู่นะครับแล้วก็ใช้เงินค่อนข้างเก่งนิดนึงนะครับดูแล้วก็เลือกเอานะครับดีสุดคือสิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดครับเลยไปก่อนนั้นหรือก่อนหน้านั้นอาจารย์ยักษ์ไม่แนะนำนะครับแล้วก็สำหรับคนที่นะครับมีแฟนอยู่แล้วนะครับในช่วงแรกแฟนท่านนั้นค่อนข้างที่จะเอาใจยากนะครับเอาแต่ใจตัวเองแล้วก็ให้ระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์นิดนึงหลังจากนั้นนะครับวันที่แปดพฤศจิกาดาวพฤหัสย้ายออกจากภพมรณะการพูดคุยเจรจาอะไรต่างๆนั้นเริ่มดีขึ้นการเงินเริ่มดีขึ้นนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ได้งานมีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่งนะครับแต่ว่าดูแล้วหาเงินง่ายนะครับแต่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่แต่ดูแล้วแฟนท่านนั้นอยากจะซื้อบ้านซื้อรถก็บอกให้รออีกนิดนึงนะครับเก็บเงินไว้สักหน่อยเพราะพอนี้เหมือนแฟนท่านนั้นใจร้อนคือการเงินน่ะเดอะดีแล้วก็อยากจะซื้อรถซื้อบ้านเลยยังไงได้เป็นหนี้แน่นอนครับได้เป็นหนี้บ้านหนี้รถแน่นอนแล้วก็นะครับช่วงดังกล่าวนั้นนะครับให้ระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุในที่ทำงานหลังจากวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกาไปแล้วดูแล้วการเงินนั้นรายรับค่อนข้างดีครับแต่รายจ่ายก็เยอะเพราะว่าดาวมัน มีเอฟเฟกต์ที่ไม่ดีมานานเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับกราฟมันเริ่มขึ้นแล้วแสดงว่าใครดูมาถึงอดทนมาถึงตรงนี้แล้วก็เรียกว่าผ่านเกณฑ์และสอบผ่านและเตรียมเลื่อนชั้นเลื่อนขั้นคือเขาเรียกว่าฝนพายุเนี่ยมันจบแล้วทีนี้ฟ้าก็ค่อยๆสว่างนะครับลุงกินน้ำก็ค่อยๆมาแล้วก็เริ่มดีขึ้นนะครับก็ดูแล้วไม่ได้มีเกณฑ์ที่จะเลิกลากันในช่วงดังกล่าวเพียงแต่ว่าจะมีแต่คำพูดร้ายๆคำพูดแรงๆเข้ามาเท่านั้นเองนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วบอกต่อหน่อยครับหลายท่านโทรมาดูดวงกับอาจารย์ยักษ์แต่ไม่เคยบอกใครเลยว่าติดต่อติดตามช่องอาจารย์ยักษ์อยู่ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้อาจารย์ยักษ์และทีมงานขอลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ